ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า
ร้านกาแฟเปิดเมื่อไหร่
บ่เปิดฮะก็เปิดเอาตัว
เอาที่อีหลียาย
มานา
มานาไปไปไป เดี๋ยวไปทางไหนก่อน
มานะขายกาแฟหรือขายก๋วยเตี๋ยวนะ
เอา
นักเลย
เพิ่นก็มีพ่วงเครื่องปรุงนั่น
แม่
ไอ้ ยาย ยายว่าต้องขับขายกาแฟขายก๋วยเตี๋ยวว่ายาย
เอาก็ได้เป็นบ่ตกลงมันขายกาแฟหรือขาย
ไปหาควายเขาหาหนุ่มเขาต้อนมันไปนู่นหาควายก่อนบอก
ขายก๋วยเตี๋ยว มามามา
มันไกลเนี่ย
เพชรเข้าไป sample เบิ่งดู
เออไอ้ไปดูสิไปไปเข้าไปดูก่อน ควายก็จะไปหาโอ้ย
ขา ยกาแฟอะไรวะมันมีพวงก๋วยเตี๋ยว
ใส่ว่ะ
อู้ตายแล้วกู
เขาซื้อมีดอกอะไรก็ไม่รู้เอา ทางนี่ไอ้เดินได้ปะล่ะนี่
ได้
มันบ่ตายด้วยนี่ก็หักเด้อมึงให้เมียเดินก่อนนะ ฮัลโหล ขายอยู่ป่ะจ้า
เฮ้ย
มากเลยเฮ้ยยาย ไม่มีคนสักคนเนี่ย
อุดรมาแล้วเด้อ
เขาขายอยู่สิ
เปิดเปิดเปิด
เขามาชมร้านเปล่าวะ
ขาย เออเขาซ่อมร้านมาละ
เปิดอยู่เปิดอยู่
ขายอยู่ป่ะจ้า อ๋อขาย
อุ้ยเพชรอย่าเพิ่งมามันจะหักนี่
อะไรนะเอาอะไรมึงเลยยายหักหัก
เอา
หักแน่ๆงานเนี่ยหัก โอ้ย
บอม
โอ้โหเป็นตาน่ากลัวแท้
มาทีเดียว
โอ้วิวสวยมากครับ
วะ
โอ้มีเปยายนอนด้วยไม่ต้องไปไหนกันแล้วยายนอนมันอยู่เนี่ยแหละ ไม่ถึงสักที
จะมาอยู่ตรงไหนติ ไม่รู้เขาว่า ไม่รู้ว่าใครหลอกใคร
ยาย มันไม่ใช่ไอ้พวงเครื่องปรุงมันคือตะกร้าหมากยายดูแม่
อันไหนเอ้าเวน
เห็นป่ะ
ตกลงเขาจะมาต้อนรับยายบ่
เออเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในปะ
แม่ปวดขาบอกเป็นยังแค่สั้น
ไม่ย่านอันนี้มันหักเนาะ
ยายเป็นอะไร
เอามันดอกเด้
หนูยังไม่ได้เลยหนูตัวใหญ่กว่ายายเนี่ย ป้า อะไรเนี่ย เอาเรือมาปลูกต้นหอม ว้า
นานนาน เราทำไมต้องเดินเข้าไปวะ
เอาก็เราจะไปดูข้างใน ว่าเขาทำอะไรขาย
บอก
เออ ยายหนูเจอควายแล้วนี่ไงเราอยากเจอควายเนี่ย เจอแล้วหนึ่งตัว
ไหน
นี่ พี่
โอ้ย
เดินไปร้องไป
ยางลำบากใช่วะ
ยายบอกเนาะ
ย่านมันหักโอ้ตายแล้วกู
เฮ้ยเขาเข้าตรงไหนกันล่ะเนี่ย นู้นแม่ค้าอยู่ข้างในนู้น
โอ้ ยแม่ค้าก็ได้เนาะ
เออเดี๋ยว พี่ หนูเขาถามว่าหนูร้านพี่ขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายกาแฟ ฮะ
เตี๋ยวส้มตำพิซซ่าค่ะ
ฮะ มีกาแฟบ่
มีค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวส้มตำพิซซ่ากาแฟ เอากาแฟ
อันนี้ต้นอันนี้เขา เอามาทำอะไรคะ
นะ
เอามาประดับเฉยๆค่ะ
เอามาประดับ
เขาไม่ได้นำโชคนำลาภบ่
นู้นยายเขาบอกให้เราขึ้นไปนั่งบนนู้น
ไม่เอา
เอามันต้องเอามันมาแล้วอ่ะ
ตก อันนี้คืออะไร
ต้นแล้วก็บอกรู้เอากาแฟ ไอ้เอาเร็วฟัง
เอากาแฟ
จะมากินกาแฟ
มากินกาแฟ
โอ้ยรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ห้องมากินนี่
กาแฟเย็นเหรอคะ
เออแมน
กาแฟเย็นสามเนาะค่ะ
เอาเย็นครับเย็น
ค่ะ
กาแฟเย็นสองกาแฟเย็นสอง
เฮ้ย หนูไม่กินกาแฟ
ฮะ
กาแฟเย็นสอง
กาแฟสอง
ครับใส่แก้วแล้วก็ ที่นั่นสั่งน้ำอะไรก็สั่งมา
นั่นเหรอ
โอ้ ร้านเจ้าคืองามแท้ ฮะ
เมื่อก่อนมันงามเนาะ
เดี๋ยวอ่าน
ไม่ได้ทำ
รีวิวกันเด้อ
เห็นแล้วแวะเลยเนี่ยเนาะ
อันข้างในหนูยังบ่พร้อมเลยค่ะแม่
ข้างในยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่พอ หนูเอา มีปั่นปะ
นี่ก็เย็นค่ะ
โอเคเอานมชมพู
เขาทำอะไรที่นู่นน่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขาอีกเขาจะทำให้เสียงกันเรื่องของเขาโว้ยโว้ย
โอ้บ้านร้านเจ้านี่สวยอ่ะ สวยเนาะ
ยายจะสวยยิ่งกว่านั้นยายต้องขึ้นไปบนนี้ ว่า ยายไม่
กาแฟของยายนะเอาสีเข้มข้นนะเด้อ สวยจังเลยค่ะ โอ้มึงอย่าไปหาเรื่องนะ อย่าไปหาขึ้น
ข้างบนถ่ายรูปได้ค่ะ
ถ่ายเอาอะไรคะ ข้างบนขึ้นไปถ่ายรูปได้เขาบอกนัด
อันนั้นเพิ่งปลูกเห็ดฟางแน่ๆน่ะ
ฮะ
ค่ะ
ได้ไหมเห็ดฟางนะออกแล้วยัง
ได้อยู่ค่ะ แต่เพื่อนน่ะก็เอาไปขายเวลาค่ะมื้อนี้
อยากไปดูตอนที่เพื่อนเก็บได้เนาะ
เก็บตั้งแต่ตี 4ค่ะ
ฮะ เก็บตั้งแต่ตี 4
ค่ะ
คือเก็บแต่เช้าแท้ อันนี้ร้านชื่ออะไรคะ
คาเฟ่มานาค่ะ
คาเฟ่มานานะจ๊ะ ถ้ามาทางนี้ก็แวะคาเฟ่มานาค่ะ เดี๋ยว ยายถามก่อนบ้านดงสารรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
ไกลไหมจากนี่ไป
แจ็คโลของยูไทย ผ่านบ้านดงมะกุ้มก็เลี้ยวขวาก็ถึงค่ะ ผ่านแค่หมู่บ้านเดียว
โอ้ผ่านแค่หมู่บ้านเดียวได้พังเด้อเพชร
ครับแม่
แล้วก็ถึงเลยโอเค ขอบคุณมากค่ะ
มาจากไหนคะแม่
มาจากบ้านกกอก
อ๋อ บ้านกกอก
รู้จักไหม
บ้านกกอกลุงพลใช่ไหมคะ
จ้ะ โอ้ อันนี้สวยจัง ตะไคร้หอมใช่ไหมอันนั้นนะ
ค่ะ
ตะไคร้หอม ตะไคร้หอม เดี๋ยวจะขอจักกิ่งหนึ่ง เอาไปติดรถเด้อ
ค่ะแม่
มาได้ไง มาเพราะใคร
เพื่อนหนูก็อยู่ดงหลวง
คือใครอ่ะ
เพื่อนเรียนมหาลัยด้วยกันค่ะ
บอก เจ้าขายไปถึงกี่ทุ่ม
5 โมงเย็นค่ะ
โอ้ ไก่นี่ไก่บ้านใช่ไหมคะ
ไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ
โอ้ น่าอร่อยเนาะ ตัวไทยเจ้าขาย
ตัว 130
โอ้ พอซื้ออยู่
มันอยากลกเลยค่ะแม่
จ้ะ
ฝนตกก็เลยยังบ่พร้อมอหย่างเลย
ทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ค่ะ
น่ากินแน่ในไก่อันนี้นะ เพชร ไก่ที่เพิ่นอันนี้นะ น่ากิน
เดี๋ยวเราก็ออกมานี่แหละ
เนาะ
เดี๋ยวค่อยมาแวะกิน เพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวไปได้บางนา
มีพิซซ่า มีไก่ มีกา
นั่นแหละ มีตำบักหุ่งความ
มีตำบักหุ่งแซ่บ เดี๋ยวทำจบ ทำมันถึงนั่นก่อน
รอสักครู่นะคะพี่
จ้า
น้องกำลังเข้าไป
ไม่เป็นไรดอก
เขาก็เราจะไปดูข้างในเขาไงว่าเขาทำอะไร
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ